Mazda 2 รุ่นปี 2026 ถือเป็นรถยนต์ซับคอมแพคที่ได้รับความสนใจอย่างต่อเนื่องในตลาดรถยนต์ขนาดเล็ก ด้วยภาพลักษณ์ที่ทันสมัยขับง่ายประหยัดน้ำมันและเหมาะกับการใช้งานในชีวิตประจำวันของคนเมือง การปรับโฉมและอัปเดตในรุ่นปี 2026 นี้ Mazda เน้นการพัฒนาในด้านดีไซน์ เทคโนโลยีความปลอดภัยและประสบการณ์การขับขี่ให้ดียิ่งขึ้น เพื่อตอบโจทย์ผู้ใช้รุ่นใหม่ที่ต้องการรถเล็กแต่ให้ความรู้สึกพรีเมียมและสนุกทุกครั้งที่อยู่หลังพวงมาลัย ดีไซน์ภายนอกของ Mazda 2 ปี 2026 ยังคงยึดแนวคิดโคโดดีไซน์ที่เน้นความเรียบหรูและความเคลื่อนไหวที่ดูมีชีวิต เส้นสายรอบคันดูโฉบเฉี่ยวขึ้นกระจังหน้าปรับดีไซน์ให้ดูสปอร์ตและทันสมัย ไฟหน้าแบบ LED ถูกออกแบบให้คมชัดยิ่งขึ้น เพิ่มทัศนวิสัยในการขับขี่เวลากลางคืน ไฟท้ายมีลวดลายใหม่ที่ช่วยให้รถดูพรีเมียมมากขึ้น ล้ออัลลอยขนาดใหม่ช่วยเสริมบุคลิกให้ดูสปอร์ตและเหมาะกับการใช้งานในเมือง ภายในห้องโดยสารของ Mazda 2 รุ่นใหม่ได้รับการปรับปรุงให้ดูหรูหราและใช้งานง่าย วัสดุที่ใช้มีคุณภาพดีขึ้นการจัดวางอุปกรณ์ต่างๆ เน้นความเป็นระเบียบและเข้าถึงง่าย เบาะนั่งออกแบบตามหลักสรีรศาสตร์ ช่วยรองรับสรีระผู้ขับขี่และผู้โดยสารได้ดี แม้จะต้องนั่งเป็นเวลานานหน้าจอแสดงผลแบบดิจิทัลให้ข้อมูลชัดเจน หน้าจออินโฟเทนเมนต์รองรับการเชื่อมต่อสมาร์ทโฟนทั้งระบบ Android Auto และ Apple CarPlay ทำให้การใช้งานด้านความบันเทิงและการนำทางสะดวกยิ่งขึ้น ในด้านสมรรถนะ Mazda 2 ปี 2026 ยังคงใช้เครื่องยนต์ที่เน้นความประหยัดและความนุ่มนวลในการขับขี่ มีทั้งเครื่องยนต์เบนซินและดีเซลในบางตลาด เครื่องยนต์ถูกปรับจูนให้มีอัตราเร่งที่ดีขึ้น ตอบสนองคันเร่งได้ไวเหมาะกับการขับขี่ในเมืองและการเดินทางระยะไกล ระบบส่งกำลังทำงานได้อย่างราบรื่น ช่วยลดอาการสะดุดและเพิ่มความมั่นใจในการขับขี่ ระบบการสะเทือนถูกปรับให้สมดุลระหว่างความนุ่มสบายและการควบคุมที่แม่นยำ จุดเด่นสำคัญของ Mazda 2 คือความสนุกในการขับขี่ตามแนวคิดจินบาอิต่อไต ที่เน้นความเป็นหนึ่งเดียวระหว่างคนกับรถ พวงมาลัยให้การตอบสนองที่แม่นยำ ควบคุมง่ายทำให้การขับในซอยแคบ หรือการจอดรถในเมืองเป็นเรื่องง่าย แม้จะเป็นรถขนาดเล็กแต่ให้ความมั่นใจในทุกสถานการณ์ ในด้านความปลอดภัย Mazda 2 รุ่นปี 2026 มาพร้อมระบบความปลอดภัยที่ครบครันมากขึ้น ทั้งระบบช่วยเบรกอัตโนมัติระบบเตือนการชนด้านหน้าระบบเตือนเมื่อรถออกนอกเลนระบบควบคุมเสถียรภาพการทรงตัวและระบบช่วยออกตัวบนทางลาดชันถุงลมนิรภัยถูกติดตั้งมาอย่างเหมาะสมเพื่อเพิ่มความอุ่นใจให้กับผู้ขับขี่และผู้โดยสาร เทคโนโลยีเหล่านี้ช่วยลดความเสี่ยงในการเกิดอุบัติเหตุและเพิ่มความมั่นใจในการใช้งานทุกวัน ด้านความประหยัดน้ำมันยังคงเป็นอีกหนึ่งจุดขายสำคัญ Mazda 2 ถูกออกแบบให้ใช้พลังงานอย่างมีประสิทธิภาพ เหมาะสำหรับผู้ที่ต้องการลดค่าใช้จ่ายในระยะยาว ไม่ว่าจะเป็นนักเรียนนักศึกษาคนทำงาน หรือครอบครัวขนาดเล็กรถรุ่นนี้สามารถตอบโจทย์ได้เป็นอย่างดี ค่าใช้จ่ายในการบำรุงรักษาไม่สูง อะไหล่หาได้ง่ายทำให้เป็นรถที่คุ้มค่าในระยะยาว Mazda 2 ปี 2026 เหมาะกับผู้ที่มองหารถยนต์ขนาดเล็กที่มีดีไซน์สวย ขับสนุกเทคโนโลยีทันสมัยและความปลอดภัยครบครันไม่ว่าจะใช้ขับในเมืองหรือเดินทางท่องเที่ยวในวันหยุด รถรุ่นนี้ก็สามารถตอบสนองการใช้งานได้อย่างลงตัว ถือเป็นอีกหนึ่งตัวเลือกที่น่าสนใจในกลุ่มรถซับคอมแพ็กต์ ก่อนจบวิดีโอนี้ขอแนะนำช่อง Supercar Secret ช่องของเราจะพาคุณไปรู้จักรถยนต์รุ่นใหม่ รีวิวรถยนต์อย่างละเอียดเจาะลึกสเปคฟีเจอร์และความคุ้มค่าพร้อมอัปเดตข่าวสารยานยนต์จากทั่วโลก หากคุณเป็นคนรักรถและไม่อยากพลาดข้อมูลดีๆ อย่าลืมกดติดตามกดไลค์และเปิดแจ้งเตือนเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่จาก Supercar Secret แล้วพบกันในวิดีโอถัดไปครับ